หยุดทำสองสิ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดแฟนเริ่มห่างจากคุณนะคะ อารมณ์ประมาณแบบตีตัวออกห่างเนาะหรือว่าไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านข้อความของคุณโทรไปก็ไม่ค่อยรับ จากที่แบบยังดีๆกันอยู่อะไรเงี้ยเริ่มจะถอยออกไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆเนี่ยมันก็มีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นถูกไหมคะ แต่ว่าตัวเรานี่แหละ เราจะดึงเขากลับมายังไง ถ้าเกิดเรายังรักเขาอยู่ยังต้องการเขาอยู่ยังอยากให้เขากลับมานะคะ วิธีการที่คนส่วนใหญ่จะใช้นะ แล้วครูเกรซมองว่าไม่ควรทำนะคะ ก็คือข้อแรกเนาะเราไปแบบพยายามไล่ล่าเขานะคะ ตามตื้อนึกออกใช่ไหมคะ คือแบบทำทุกทางให้เขาตอบข้อความคุณให้ได้ ให้เขารับโทรศัพท์คุณให้ได้เนาะบางทีก็อาจจะแบบโทรไปหาเพื่อนเขา หรือไปพยายามที่จะตาม ส่องหรือว่าตามตื้อหรือว่าตามง้อกับเพื่อนของเขาอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ คือมันพยายามมากเกินไป หรือบางคนโทรไม่หยุดเลย ทักไม่หยุดเลย มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่ายังไงเอ่ย รู้สึกเราเป็นของตายในความสัมพันธ์นะคะ เขาก็จะแบบเฮ้ยอยากถอยอะไรอย่างเงี้ย คนเนี่ยนะเวลาเป็นฝ่ายตามฝ่ายตื้อฝ่ายส่องฝ่ายไล่ล่าเมื่อไหร่เนี่ยค่ะ เราจะตกไปอยู่ใต้ under ความสัมพันธ์นั้นทันที คือเราไม่ได้เป็นผู้ควบคุมสถานการณ์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหยุดทำแบบนี้นะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะ หยุดหาคำตอบว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูก คุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่พลาดเรื่องนี้ เรามาแบบพยายามแบบไปขุดอดีตกันนะคะ แล้วมาหาว่าเธอนั่นแหละที่ผิด ฉันนี่แหละไม่ผิดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราพยายามโยนความรู้สึกผิดไปให้อีกคนหนึ่ง เพราะว่ามนุษย์โดยส่วนใหญ่เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้แฟนเริ่มห่างเนี่ยเราจะเริ่มหาเหตุผลแล้วถูกไหมคนส่วนใหญ่จะหาเหตุผลให้ตัวเองเป็นฝ่ายถูกนะอ่ะทีเนี้ยพอเรายิ่งหาเหตุผลเรายิ่งวนลูปอยู่กับอะไรแบบนี้เนาะแล้วมันก็กลายเป็นว่าเราก็จะโยนความผิดไปให้เขามากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมคะมันยิ่งทำให้เขาเป็นยังไงเขาก็อยากออกห่างเราไปเรื่อยๆมนุษย์เนี่ยไม่มีใครอยากเป็นคนที่รู้สึกผิดนะคุณจำไว้นะคะเรายิ่งถ้าเกิดว่าเขาเริ่มห่างไปแบบนี้หรือว่าเขาพยายามหาข้ออ้างที่จะแบบเลิกกับเราลดสถานะเป็นเหลือแค่พี่น้องเหลือแค่เพื่อนต่างๆนานาเนาะยิ่งเราไปบอกว่าเพราะเธอไม่ใช่เหรอที่เป็นคนทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนู่นนี่นั่นโอ้โหเราไปพูดอย่างนี้นะเอากลับมายากนะคะเขาจะยิ่งแบบประทับตราไปเลยอะว่าอยู่กับเราแล้วไม่มีความสุขจริงๆอะมันยิ่ง confirm เข้าไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นใครทำสองสิ่งนี้อยู่หยุดทำถ้าเกิดว่าอยากได้วิธีการที่มันถูกต้องนะคะครูเกรซได้สอนไว้ในคอร์สดึงแฟนเก่ากลับด้วยจิตวิทยาสาย dark นะคะคอร์สนั้นเนี่ยเราจะพูดกันในเรื่องของเชิงจิตวิทยาพฤติกรรมของมนุษย์นะคะว่าสมองมนุษย์เขาคิดยังไงมันทำงานยังไงนะคะสาเหตุที่เขาไปจากเราเพราะอะไรเขาคิดอะไรอยู่ในหัวถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ในหัวเนี่ยเราก็จะคิดไปเองถูกไหมคะพอคิดไปเองก็เราก็ไปตีความผิดๆเราก็ได้ข้อมูลจากคนนั้นคนนี้มาบ้างกลายเป็นว่าเตลิดเข้าไปใหญ่เลยทั้งที่จริงคุณไม่ได้แก้ที่สาเหตุที่แท้จริงนะคะคอร์สนี้นะราคาเต็มจะอยู่ที่ 5,900 นะคะใครที่ฟังครูอยู่ตอนนี้นะคะจะให้ราคาพิเศษนะเพียง 999 เท่านั้นโดยอันนี้เราจะเรียนกันในกลุ่มปิดนะคะเป็นคอร์สออนไลน์นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครเข้ามาใน คอร์สของครูเกรซแล้วนะคะ คุณก็จะอยู่ในกลุ่มนั้นได้ตลอดชีพเนาะไม่โลกจากกลุ่มนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถติดต่อไปที่แอดมินได้เลยนะคะแอดมินเขารอตอบอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะอ่ะไปเอาความรู้กันนะคะ ราคานี้ครูเกรซให้โปรอีกประมาณ 10 ท่านเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ให้ทันเนาะไปเอาความรู้กันนะคะ จะได้ไม่ตามแฟนกลับไปแบบมวยวัดนะคะทุกคน